สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Mr. Riddell กันอีกครั้งตอนนี้มีน้องคนนึงเขาต้องการให้ผมเปิดหัวเพื่อที่จะหาไพ่อีกรอบหนึ่งซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาลองเปิดให้ดูกันนะฮะว่าผมจะได้ไพ่หรือไม่แต่ก่อนอื่นเลยขอทิ้งของนิดนึงมันเยอะมันรกเนื่องจากว่ากระเป๋าผมน้อยเกินไปทิ้งของแล้วมันไม่พอซื้อกระเป๋าแป๊บกี่ใบดี6ใบ7ใบเอาหลายๆใบเลยแล้วกันโอเคซื้อเสร็จแล้วเอากระเป๋าก่อนใส่กระเป๋า102ช่องเอาของไปใกล้ๆกันปึ๊บ มาเราจะมาเปิดตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยนะตัวนี้ผมไม่มีไพ่ A เลยนี่เห็นไหมกากด้วยนะเรามาเริ่มกันเลย300กล่องผมจะได้ทั้งหมดเลยไหมหรือว่าจะได้แค่4ตัวเมื่อก่อนเรทมันดีกว่านี้ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมเปิดไปแต่ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกผมอาจจะได้ตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ ใบแรกก็ยังไม่มานะเอ้ยมาแล้วดากอนมาแล้วหนึ่งนะ ดากอนตัวแรก มีตัวอะไรอีกไหม เนี่ยได้ของชมพูยาวๆ ฉายาพวกนี้ก็คงใส่ไปเหมือนเดิมแบบให้ทุกตัวละครมันมีทุกฉายาแต่ไม่ได้ใช้เท่ ใบที่สองมาหรือยังใบที่สอง เฮ้ย จะร้อยจะเท่าไหร่ละยังไม่ถึงร้อยยังไม่ถึงร้อยเฮ้ยตัวที่สองฟินแลครับตัวที่สองมาแล้วตัวที่สามคิมิโนดากอนมาซ้ำตัวที่สี่ ตอนนี้ผมมี3ตัวไม่ซ้ำกันแล้วนะ ตอนนี้ขาดแค่ฟีนิกซ์ กับยูนิคอร์น มาดูกันฟีนิกซ์กับยูนิคอร์นจะมาเมื่อไหร่ฮะ นี่เพิ่งยังไม่ถึง100กล่องเลยนะผมได้มา3ตัวแล้ว ยูนิคอร์นยูนิคอร์นฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ยูนิคอร์นมาซี่มาซี่ฟินแลมาซ้ำนะฮะ ซ้ำ2ตัวแล้วอะ เฮ้ยแต่100กล่องก็มาละ5-6ใบแล้วเนี่ย มายางมายางอีกหน่อยเร็ว ดีแล้วช่องมาเยอะ ผ่านไปแล้ว80กล่องนะฮะ มาซี่มาซี่ มีไหมเอ่ยเฮ้ย มาหน่อยเด อย่างเงียบนานใจคอไม่ดี เร็วเร็วเราขอแค่ยูนิคอร์นแล้ว เฮ้ยได้ไพ่ไอ้ไพ่นี้ดีนะไอ้กล่องตัวเนี้ย กล่องตัวนี้มันจะได้ไพ่ A เลยแต่ก็สุ่มเอาเฮ้ยได้ฟีนิกซ์มาแล้ว ทีนี้เราก็ขาดแค่ตัวเดียวนะเหลือแค่ยูนิคอร์นแค่ตัวเดียวที่ต้องหาแล้วเหลืออีก191กล่อง ยูนิคอร์นจะมาไหมจะได้ครบ5ตัวไหมถ้าครบ5ตัวก็สบายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มา ขอยูนิคอร์นอีกแค่ตัวเดียว ได้เปล่าได้เปล่า โอ้ฉายามาเต็มมากชุดก็มาเยอะๆนะ โอ้โหตัวซ้ำนะตัวซ้ำ เร็วเร็วเร็วขาดแค่ยูนิคอร์น ถ้ามันขาดแค่ยูนิคอร์นนี่จะเศร้ามากเลยได้เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้กล่องนี้ให้ดูว่ามันได้อะไร มันก็ได้ไพ่ A เหมือนกันนั่นแหละไพ่ ADY แล้วก็คือสุ่ม1 ใน 5เหมือนกันนะ ถ้าสุ่มมาแล้วได้ยูนิคอร์นเลยผมก็โอ้สบายแต่ไหนๆก็ไหนๆละคือ ได้แล้วได้ยูนิคอร์นแล้วแล้วเหลือกี่กล่องเหลืออีก153กล่องนะผมใช้ไปแค่147กล่องในการเปิดหา5ตัวเฮ้ยน้อยกว่ารอบที่แล้วอีกรอบที่แล้วเปิดเยอะกว่านี้ป่ะรอบที่แล้วน่าจะเปิด200กว่ากล่องเนี่ยดูดิผมได้มาแล้วอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมครบ5ตัวเลยอ่ะฟินไอ้กล่องนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ยวกล่องนี้ไปเปิดตัวอื่นแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไปเอเลแล้วกันนะรู้สึกเอเลผมจะยังไม่ครบไปเราไปดูกันว่าเอเลเราจะเปิดได้กี่กล่อง ไม่ใช่กี่กล่องเดี๋ยวเปิดได้อะไรบ้างโอเคเราก็มาถึงเอเลกันแล้วตอนนี้เอเลผมมีอยู่แค่ <laughs> มีแค่3ใบด้วยว่ะโอเคไม่เป็นไรมาเราก็มาเปิดกันเลยก็ดีนะมี3ใบก็มีโอกาสแบบ2 ใน 3ที่จะได้ของที่เราต้องใช้มาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไพ่อะไรเราขาดอะไรก่อนตอนนี้เรามีแค่อย่างนี้นะเราขาดฟีนิกซ์กับยูนิคอร์นแล้วเราก็เปิดกันเลยกับกล่องนี้ชึบ โอ้โหได้ฟินแล <laughs> โอเคได้ฟินแลมาเราก็มาดูกันมันจะได้เป็นระดับอะไรมันได้เป็นระดับ DY เลยโดยที่ ก็เหมือนกับกล่องตัวแม่มันที่เปิดสุ่มแบบหลายอย่างได้ขยะด้วยได้ไพ่ด้วยแต่กล่องนี้ได้ไพ่เลยสบายเลยแต่ตอนนี้ซ้ำก็บอกลาก่อน bye เรามาดูกันนะฮะว่า damage ผมจะขึ้นเท่าไหร่อันนี้คือตัวละครตัวที่ผมไม่มีของอะไรเลยนะก็มีแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆใส่นู่นใส่นี่เล็กๆน้อยๆ damage อยู่ที่ 19,000นะฮะผมจะมาใส่ไพ่5ใบที่ทำการรี stat จนตันเรียบร้อยแล้วโดยที่ยังไม่บวกยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ครบ5ใบเรามาดูกันว่าใส่แล้วมันจะได้เท่าไหร่ใส่ให้ครบไปเลยนี่ไงได้ damage เพิ่มมา 20,000 แบบหนอๆเลย ใครที่ damage ขาดทำไพ่ให้ครบแล้วก็ โอเค bye bye ของจริง <laughs> bye